วันนี้มีงบ ห้าหมื่น Robux นะฮะทุกคนว่าจะได้ไหมโคนัน ยากอยู่นะไอ้เจ้าใจอย่างกูก่อนครับไอ้ไอ้กูบอกแล้ว
โหยหา ความรักความเมตตา
ลาเซนกันชูริเคนเจโดโคเทเพื่อเราดูมีไงกดทีเราติดเลยเงี้ยฮาเลยนะเชี่ยกูกดครั้งเดียวได้ stream ที่ช่องใจเราทุกวันนะครับผม นารุโตะ นารุโตะ ดัตเตบโย ลาเซนกัน ใช่ครับแต่งขนาดนี้แล้วเราจะมาสุ่มกาชาอนิเมะใน Anime Adventure นะผม คลิปที่แล้วเราเป็นอิทาจิเนอะครับวันนี้เราเป็นดัตเตบโยคาถานินจาไม่มีหรอกไอ้เหี้ยมีแต่ปืนเอาอะไรครับ มึงจะมานั่งปาดาวกระจายทำไมมึงหยิบปืนมาเลยมาเออเออนี่แหละ ลาเซนกันที่แท้จริง ตอนนี้เนี่ยตู้ใหม่นะครับทุกคนที่เพิ่งอัปเดตมานะครับจะเป็นแก๊งนารูโตะหมดเลยนะครับผมนะตอนนี้หน้าตู้เป็นโคนันตื้อตื้อตื้อไม่ใช่คนละโคนันนะเป็นโคนันจากแสงอุสาแล้วก็มีจิระยะ วันนี้มีงบ ห้าหมื่น Robux นะฮะและไปกันเลยสิบโลแรกไป เออคูลินลินไอ้เหี้ยตัวยังโง่ไปนะบาคุโก ทันจิโร่นะนารูโตะ ลูโฟ อีจิโก อ่ะทุกห้าสิบครั้งก็จะมี legendary ใช่ไหมเดี๋ยวนะอันนี้คือมึงมึงมานี่คือมึงฟ้าล้วนเลยเหรอ ทุกคนว่าจะได้ไหมโคนัน ยากอยู่นะทรงดูยากอยู่อุ้ยเชี่ยโทโรกิว่ะเอาวะไปต่อเลยครับหลายคนถามว่าทำไมเราไม่เล่นไอ All Star นะทุกคนเพราะ All Star มันไม่ได้อัปเดตนะเฮ้ย Speed ครับตัวดีตัวดีเริ่มไปศึกษามาผมไม่เล่นหลังไมค์เยอะ มา legendary ตัวแรกขออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เอเลน อุ้ยเขาเรียกอุ้ยอุ้ยมีคุยาอุ้ยม่วงสามตัวนะ กู
โอ้ยก่อน
กู กู จริงๆฮิโซกะควรจะเป็นตัวที่เก่ง ตูจะรีแล้ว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 เอ้ยเฮ้ยเขาก็ได้ฮึบปุ๊บฟีเตอร์ ทำไมเห็นฟีเตอร์แล้วถึงคูลเลอร์ของ All Star เลยวะ เออเออ เอาแล้วเอ้ยเหลือเจ็ดนาทีไอ้เหี้ยเหลือเจ็ดนาที อ้าวอ้าวอ้าวคืออยากคลิกรัวๆแล้วแต่กลัวกลัวกลัวกดข้ามตัวทองข้ามตัวทองไอ้แม่ง เออไม่เป็นไรถือว่าได้ถือว่าโอเคตอนนี้เราได้กวนเราต่อมาเพลแล้วโอเคสวยไป อุ้ยกูอยากดีใจกูดีใจได้ป่ะ เชี่ยได้เพลมาเท่เลยเท่เลยอาจจะไม่ใช่ตัวระดับ mythic แต่ก็ยังเท่อยู่เร็วกว่านี้ใจเรา <laughs> ไม่ไหวแล้วเร็วเกินสิบหกนาทีไป อุ้ยโอเค เฮ้ย shiny โซโลกาละ ไอ้เจ้าใจอย่างกูก่อนครับไอ้ไอ้กูบอกแล้วจิระยะจิระยะไอ้เหี้ยจิระยะทุกคนกูบอกแล้วว่ากูกดข้ามจิระยะว้าวว้าวทุกคนผมบอกแล้วว่ากูกดข้ามไอ้เหี้ยกูมากูมาเฮ้ยเรากดไปกี่รอบทุกคนเฮ้ยสี่พันเพชรได้จิระยะ mythic แล้ว ไอ้เชี่ยสี่พันใน mythic ต่อปะต่อเลยปะ เฮ้ยสี่นาทีเชี่ย ใช้ยา lucky เฮ้ยเฮ้ยหลุดดำหลุดดำเขาบอกใช้ใช้ยาเหรอยา luck potion เหรอเฮ้ยนี่ไง เฮ้ยกี่ตะลุเฮ้ยกูอยากดีใจอะกูดีใจได้ไหมอะ อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่กิฟฟินอะกูบอกเลยถวายนี่ถวายเข้าตีนให้แม่งโดนทีดิ สามนาทีสามนาทีสามนาที
ต้องเร่งแล้วนะครับ
เฮ้ย ขอบคุณนะครับขอบคุณครับเฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้งงคุณใช่ไหมงงคุณทองโอเคโอเคโอเค สองนาทีสองนาที เฮ้ยกินทะลุทอง กูจะตกกูจะกูจะไปบ้าน กูไม่รีบไปเลยเหรอ แต่ว่าอาจจะแบบมีโคนันทักมาก็ได้นะปั๊บอะไรเงี้ยแล้วเราก็เอ้ยนี่คนไม่ทันอีกอะไรเงี้ยนั่นเป็นมุกเดิมมุกเดิมมุกเดิม หนึ่งนาทีหนึ่งนาที
โหยหาความรักความเมตตา
กูไม่ไหวแล้วกูหายใจไม่ทันเลยเนี่ย ว้าวกาซิว ชิบหายแล้วตอนนี้เรากดไปเรากดไปหมื่นนึงแล้วนะทุกคนหลังจากสี่พันตอนนี้เรากดโดนไปหมื่นนึงละเฮ้ยเวนดี้ออกมาทำหา ห้าสิบวิทุกคนมาเราถอยหลังพร้อมกันนะ เฮ้ยใช่เฮ้ยใช่ดิเฮ้ยเมื่อกี้ทันจิโร่สามสิบวิเฮ้ยเมื่อกี้ทันจิโร่ชุดสวยทุกคนชุดชุดตอนแรกสุดนะ เฮ้ยไม่แบ็คโกกุล ยี่สิบวิสุดท้าย สิบวิมา สิบ เก้า แปด เจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง ไอ้ ไอ้ โอ้ มันไปแล้ว
คินชานาคินชานาเต็งเน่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 ง
โคดานอย่างหนึ่งที่ผมไม่ชอบสำหรับ Anime Adventure รู้ป่ะคืออะไร คือมึงอัปเดตตู้ใหม่มาใช่ไหม แล้วแทนที่มึงจะเอาตู้ใหม่อะขึ้นข้างหน้ารัวๆเลย แล้วตัวเนี้ยเป็นรอง มึงสลับอะมึงต้องเอาตู้ใหม่มาขึ้นดิมึงบ้าหรือเปล่า
บ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะ
มึงไม่เอาฮอกให้กู กูจะเอาตำหาอะไรมึงบ้าปะเหลืออีกเท่าไหร่ถึงการันตีวะทุกคนเมื่อกี้เรากดไปหมื่นหนึ่งใช่ปะมาดินะขอขอคำนวณ เฮ้ย อีกนิดเดียวนะ อีกนิดเดียวก็ได้การันตีนะ อีกแค่เก้าพันอ่ะ เราก็ได้การันตีแล้วใช่ปะ ฮะ ตู้รีการันตีหาย เอาแห้งเลยกู ไปขอดูจิระยะก่อน สีแดงปะกดสีแดงปะหยอกหยอกหยอก เย้ จิระยะยังโคเท่ฉันเซียนกบหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือเซียนจกมงนั่นเองเชียโคเท่
เซียนปีศาจกบแห่งเขาวิเศษ หรือที่รู้จักกันในนามเซียนกบไงล่ะ
จิระยะดีมากใช่ป่ะนี่เนี่ยผมมีเนี่ยขอขอเห็นป่ะมีมีนารูโตะแล้วเชี่ยโคตรเท่ซาสึเกะ โอ้โห เอาเวเคนเนี่ยโคตรหล่อเท่หล่อจัดเล่นอีเวนต์รออันนี้เหรอไอ้คำว่าเล่นอีเวนต์รอนี่ก็เสียตังค์อยู่ ไหนลองลองลองให้เราเราไปกดให้มันพอไหมรอบนึงรอบนึงขำๆไม่เสียหาย เออเพื่อเราดูดีไงกดทีเราติดเลยเงี้ยฮาเลยนะ
ห้าคืน
มาคนดูดีอยู่ตรงนี้ เชี่ย กดครั้งเดียวได้กูกดครั้งเดียวได้ ไอ้ครั้งเดียวครั้งเดียวจริงๆทุกคนไอ้เหี้ยครั้งเดียว You are my special เฮียโคตรโหดคุ้มละ คุ้มละกูคุ้มละเฮียช่องกอบใจเรา ใช่นี่ปะตัวหัวขาวนี่เหรออ๋อเราเป็นตัวเอกเราเป็นตัวเอกอ๋อไอ้ทุกคนอธิบายผมก่อนดีว่าไอ้ว่าตัวนี้มันเก่งยังไงวะเก่งจัดๆเลยเหรอติดเลือดไหลอ๋อเมตาเลือดไหลอ่าอ๋อสมุดลงประตูก็ได้จริงเหรอแต่มือใหม่ยากมากมันจะยากอะไรที่มีแก๊งนารูโตะสามตัวนี่เหรอ ประตูเอ๋ยจงเปิด จำไว้นะ นินจาที่แท้จริงอ่ะ เขาไม่เคยกลัวหรอกเว้ยกูตบมาดารามาแล้วมันจะเท่าไหร่เชียววะเรามันเด็กน้อยไงเราเลยสู้ไม่ได้ไงใช่ปะ โอเคสร้างเงินไปก่อนนี่พี่รู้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 เลือด สองพันหกร้อย โอ้โหโคตรกระจอกเลือด สองพันหกร้อย โอเคมาซาสึเกะ เทวีสุเรียน โอ้โหโคตรกระจอกเลือด สองพันหกร้อย โอ้โห ไปหนึ่งนะไปหนึ่งนะไปหนึ่งส่งไม่ดีละส่งไม่ดีละส่งไม่ดีละ เฮ้ยซูซาโนครัช อ๋อไอ้ที่มันบีบดันโซป่ะตัวตัวใหม่ตัวใหม่ที่เราได้มาฮะฮึบ คืออะไรมันโจมตีรัวเหรอทุกคนเจโด เฮ้ยเชี่ยต่อยไว้เป็นโคตรเท่เลยว่ะแล้วเวนดี้ตีแอร์ได้ไหมเฮ้ยเวนดี้ตีแอร์นี่ไง อะโธ อุ้ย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 เฮ้ยเอาวะแล้วเฮลิคอปเตอร์ไอ้เชี่ยอะไรมาจากไหนวะเนี่ยเฮลิคอปเตอร์ มันมาจากไหนเลือดหมื่นหนึ่งเวนดี้กูตีสี่พันเก้าสบายอุ้ยอุ้ยอุ้ยเวนดี้ตัวตึงครับไหนขอดูนารูโตะดิ เฮ้ยเชี่ยกระสุนมาจากสามลูกไม่ได้ขอด้วย เชียกระสุนจากคู่อ่ะที่ใช้ชนะเพนนี่หว่า ลาเซนกันชูริเคนเจโดโคเทไอ้เชี่ย เยโดมันหน้าหน้ามันเหมือนมากเลยนะ นี่ท่าท่าใหม่หลังจากศึกเจอเพนนะ ที่นารูโตะแม่งเก็บหมดว่ะขอดูจิระยะดิเฮ้ยคืออะไรอ่ะเป็นท่าอย่างนี้หรออ๋อปล่อยหนามตรงหัวหรือเปล่า อุ้ยคาถาไฟว่ะ อ๋อคาถาเผาไฟฮะโอเคแล้วก็นี่ท่ากบใช่ไหม เฮ้ยเชิญกบมากระโดดว่ะไหนดูดิ อ๋อกบกระโดดทับเดี๋ยวนะทำไม ทำไมท่ามันดูตลกจังวะ Tiger Claw อย่างนั้นเหรอ โอ้โห เฮ้ย skill เวนดี้แม่งเท่อยู่นะ เฮ้ย Tiger Claw มันมันตีโคตรไกลเลยว่ะ นี่ยากแล้วหรอ <laughs> เฮ้ยนี่มันของไอลูเคียป่ะใช่ป่ะ เฮ้ยนี่มันตู้เพิ่มอีกว่ะสองพันคืออะไร ชี้ ขอบคุณครับผม ขอบคุณคุณ เอฟ บี ไอ สำหรับ สองพัน บาทนะครับผม ขอบคุณ สองพัน ขอบคุณ สองพัน จ้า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 เบิ่ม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  โอเค นี่ไง ที่น้องๆทุกคนถามหาสโมเกอร์มันอยู่ตรงนี้